สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โน้ต อุดมออกตัวแรงรุกจีบเบลล่า ตั้งแต่โสดก็เนื้อหอมจริงๆสำหรับเบลล่าราณีนางเอกสาวชื่อดังที่โด่งดังเป็นพลุแตกหลังจากกระแสละครบุพเพสันนิวาสจนเป็นเหตุอันทำให้หลายคนตกหลุมรักเธอเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ชื่นชมเธอกันทั้งนั้นรวมไปถึงแฟนคลับตัวยงอย่างโน้ต อุดมแต้พานิชเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟนสายฮาที่ออกตัวแรงมาตลอดว่าชอบเบลล่าราณีนางเอกสาวคนนี้หนักมากถึงขั้นประกาศว่ารอวันเลิกเวียตอนนั้นยังคบกันอยู่โดยครั้งหนึ่งโน้ต อุดมแต้พานิชได้ทอล์กโชว์ถึงกับยิ้มพร้อมบอกว่าในส่วนตัวไม่ดูละครมาตั้งนานแล้วแต่ด้วยความดังของละครบุพเพสันนิวาสเรื่องนี้ที่คนพูดถึงกันเยอะทำให้เขาเปิดทีวีดูเรื่องนี้ซึ่งดูไปตอนสองตอนสามตอนก็ทำให้เขารู้สึกว่าทำไมหน้าตาของเบลล่ามันน่ามองขนาดนี้ทำไมเขาน่ารักขนาดนี้อยู่ๆก็หลงอะหลงเลยจากนั้นโน้ต อุดมแต้พานิชยังบอกอีกว่าเขาได้มีโอกาสเจอเบลล่าราณีมาสองครั้งแต่เมื่อเขาดูละครบุพเพสันนิวาสและได้เห็นความน่ารักถึงกับออกปากพี่รักเขาพอดูละครแล้วหลงรักเขาถ้าเจอเขาอีกนะพี่จะแดงเพราะพี่คิดแล้วพี่รอเขาเลิกกับเวียจริงๆแถมในตอนท้ายโน้ต อุดมแต้พานิชยังแอบหยอกอีกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้จบอยากให้มียาวอยากให้ละครเรื่องนี้มีพุธพฤหัสศุกร์จะได้เอาเวลาหนึ่งมันจะมีช่วงเวลาน่าเบื่อช่วงเย็นวันศุกร์เราจะได้เอามาแทนไงงานนี้ทำเอาคนฟังหัวเราะกันลั่นนอกจากนี้เมื่อครั้งโน้ต อุดมแต้พานิชได้จัดเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่สิบสองงานนี้เองสาวเบลล่าราณีพร้อมกับคุณแม่ก็มีโอกาสไปดูการแสดงนี้ด้วยมาชมทั้งทีโน้ต อุดมก็ไม่ขอพลาดลงไปรุกจีบเบลล่าพร้อมหยอดคำหวานโดยประกาศกันชัดๆว่าไม่ว่าเบลล่าจะเห็นพี่เป็นคนที่เท่าไหร่ในใจแต่ในใจพี่เบลล่าเป็นที่หนึ่งเสมอพร้อมกับเอาหน้าแนบชิดใกล้ย้อนตามละครบุพเพสันนิวาสเลยทีเดียวอีกทั้งล่าสุดกับเดี่ยว สิบสาม ก็ได้มีเซอร์ไพรส์ดอกไม้ช่อโตจากเบลล่าราณีหลังเวทีซึ่งงานนี้ทำเอาหนุ่มโน้ตดีใจสุดๆกระโดดปรบมือก่อนคุกเข่ารับดอกไม้จากนางเอกสาวและสวมกอดเบลล่าก่อนอุ้มฝ่ายหญิงตัวลอยโดยเบลล่าได้โพสต์คลิปและรูปภาพร่วมเฟรมแบบครอบครัวด้วยกันพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเดี่ยว สิบสาม เอ็กซ์ บุพเพอาละวาดยินดีกับทุกความสำเร็จของเฮียและขอบคุณสำหรับความสุขที่มอบให้พวกเรานะคะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ